ในอดีตปาตานีมีความสัมพันธ์กับรัฐมลายูอื่นๆนะครับจะเป็นด้านใดบ้างติดตามได้จากสารคดีครับ
ในโลกปัจจุบันเราสามารถทำการค้าการขายระหว่างประเทศได้หลากหลายช่องทาง แต่ในอดีตนั้นคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าโลกแห่งการค้าขายจะเป็นอย่างไร เช่นเดียวกับเรื่องราวของมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน ที่จะพาคุณผู้ชมย้อนไปพบกับความสัมพันธ์ ระหว่างปาตานีกับรัฐมลายูอื่นๆ ที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กับตอนอื่นๆเลยค่ะ
โลกของปัตตานีเนี่ยไม่ได้เป็นโลกที่สัมพันธ์กับรัฐในเขตเมนแลนด์เท่านั้น แต่ปัตตานีเนี่ยมีความสัมพันธ์กับโลกในเขตน่านทะเลด้วย ความสัมพันธ์กับปัตตานีของโลกในเขตน่านทะเลเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดับต้นสุดคือความสัมพันธ์ทางด้านการค้า ปัตตานีก็ตั้งอยู่บนเส้นทางที่ เรือสินค้าจะผ่านนะไม่ว่าจะเป็นจากหมู่เกาะขึ้นไป ก็ดีหรือจากทะเลจีนใต้ลงมาอะไรนี้ก็จะมีการผ่านปัตตานี อันดับที่สองเนี่ยคือเป็นคู่แข่ง เพราะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นปัตตานีอาจจะบางครั้งขัดแย้งกับทางปะหัง บางครั้งขัดแย้งกับทางมาลากา อันนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้า สามนะฮะต้องเข้าใจว่าปัตตานีเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของศาสนาอิสลามด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเผยแพร่ศาสนาการกระจายศาสนาคติความเชื่อแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นจุดที่จะรับ อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาจากทาง Middle East เนี่ยก็จะเข้ามาถึงปัตตานีด้วย ผมคิดว่าความสัมพันธ์กับบ้านเมืองอื่นเนี่ยมีสามลักษณะคือความสัมพันธ์ทางการค้า ความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นคู่แข่ง นะอันนำมาซึ่งการเผชิญหน้าหรือการเกิดสงครามและความสัมพันธ์ทางการศาสนาครับ
คงได้รับรู้ถึงความสำคัญของเรื่องราวในครั้งอดีตระหว่างปาตานีกับรัฐมาลายูอื่นๆ ที่ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแค่การค้าการขายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ปาตานียังถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอดีตอีกด้วย รวมทั้งยังสะท้อนเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นศาสนา วิถีชีวิต วัฒนธรรม เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นร่องรอยจากครั้งอดีตสู่ปัจจุบันค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งความสัมพันธ์ของปาตานีกับรัฐมลายู